วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์กักเก็บพลังงานน้ำโดยลูกสูบไร้แรงเสียดทานค่ะ นี่ก็คือแท่งลูกสูบของเรานะคะ ซึ่งทำมาจากยาง มันดีกว่าลูกสูบแบบเดิมก็คืออันเดิมนะคะ มันจะประกอบด้วยน้ำมันที่เป็นกระป๋อง ซึ่งมันจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ แต่อันนี้มันคุมทั้งหมดนะคะ เลยทำให้ไม่เกิดการรั่วไหลออกมาค่ะ ต่อไปเป็นหลักการนะคะ ก็คือเราจะเอาน้ำเข้าไปในแท่ง น้ำก็จะถูกกักเก็บไว้ภายในแท่งตรงกลาง แล้วก็อันนี้คือการปั๊มขึ้นนะคะ ก็คือจะเกิดจากการแรงดันของน้ำก็จะสูงขึ้น อันนี้ก็คือเข็มของแรงดันภายในน้ำนะคะ ซึ่งแรงดันจะเกิดจากการที่เราปั๊มขึ้น ถ้าสมมุติเรายกขึ้นแบบนี้ก็คือเข็มก็จะลดลง ส่วนเครื่องนี้นะคะก็คือการสร้างกระแสไฟฟ้า ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือถ้าเราบีบหัวคือแรงดันภายในน้ำก็จะลดลง ซึ่งมีหลักการคล้ายๆเรื่องแรง